คนเฮาเอ๋ย อันระเบียบวินัย อยู่ที่ใจเฮานี้ แม่นทำดี เอ๋ยหรือทำสู่ อย่าลืมตัวหลงทาง วางสังคมให้ถูกต้องโอ้ยมองแล้ว จังแม่นงาม ไทยเฮาเอ๋ยอุ้ยหนอ โอ้ย ลันนา ผู้ฟังเอ๋ย อันว่าคนเฮานี้มีบุญกรรม แตกต่างเกิดเป็นคนแล้วต้องสร้างทำบุญไว้ไฟพาธรรมพระเพิ่นเทศบอกจำทานศีลธรรมภาวนาเป็นเสบียงนำพา ไทยทงให้มีพร้อมอย่ามัวเที่ยวทางเวิงเหิงไปดนมันสีคำอย่ามัวนำแต่มากว่ามันสีสาคำทางสารวัดกวงต่อกวงคนบ่ไปจำศีลพาปัดกวาดจนวินย้อนขาดสามัญหน่อยกวดขี้ฝอยทางหญ้าแมวกลับมาเข้าไปอยู่พระไตรปิฎกเต็มอยู่ตู้หาคนหูอ่านบ่มีมาสมัยเดี๋ยวนี้มีแต่แข่งแปลงวัตถุจนผู้พัง ไปตามการยามใช้งานก็มีหน่อยคอยแต่หาแนวเอฉลองงานก็จัดใหญ่ประกาศไปทั่วบ้านสื่อสารพร้อมโฆษณาการจัดงานให้ได้นาให้สมค่าราคาคนอันเหตุผลของคนเฮาหากตั้งกันพันเรื่องแม่นสิเครื่องใจแท้บอกล้าแสหาเรื่องจากบ้านนอกในเมืองหากคือกันนั่นแท้หาทางแก่ซอยกันนอกว่านั่นกะขันแข่งแต่ทางดังโสแต่กันวู โบเบิงไผสิมาไก่แย่งเป็นไงบ่อายหน้ามือไผ่ยาวเศร้าไว้ก่อนไผสินอนเดือดร้อนกะตามท่อนบ่ใส่ใจปากกะเว้าอยู่ใจใจเฮ็ดงานใหญ่เกินโตเบิ่งสังคมพาลู พาลู อวดมั่งมีดีได้ ลงใส่ศพบางคนใช้ค่าเป็นแสนแม่นอาใหญ่พวงหลีดนับบ่ได้เลี้ยงหลายกายกองหลายหลายคนอยากเห็นไทยพี่น้องเปลี่ยนพวงหลีดมาเป็นเงินเพิ่นผู้ตายบ่เป็นหยังผู้อยู่หลังคนจนไอ ยังได้นำเป็นทุนใช้ให้ลูกหลานได้เรียนต่อมีหลายอันนอคุณพอการพนันกะเกี่ยวของขอลองกะบ่ไหวสั่งฮอดผู้เว้าให้ญาติมิตรลูกหลานเขา ห้วยเฮางั้นศพบ่เงียบเหงา สิบ่เอา สันบ่เจ้าเว้ากันไปบ่หูเรื่องเปลืองแนวกินวันยังคำขาหัวควายอีกซ้ำทำกรรมนั่นก็บ่พอแล้วงานศพนั่งกอดเขาเฮ็ดจอก็ใส่หนีต่อย้อนเส้นของน้ำตาน้องลิ้นไหล ได้ทุกจนทนซ้ำ พี่น้องเอ๋ยพฤติกรรมสมัยนี้มันสมควรสิปรับเปลี่ยนมีหลายอันค่านิยมแบบเพี้ยนเพี้ยนวนเวียนใส่ให้หมูเห็นบางที่หนอ บ่แม่นเว้าเล่นเล่นเด็กน้อยแห่ไปงานศพตามประกบผู้วานเงินแย่งกันเฮจนผู้บางคนวานไปทั่วถือฮอดหัวหลวงพี่เน้นบวชจูงว่านี่บางทีรวมไหลคุกเงินเสียงแซวแซวแตกจนเอิ่นให้วานไปหาค่านิยมปัจจุบันหากตั้งกันแต่เข้าที่อยากเห็นดี อยากเห็นงานทุกที่มีความหมายงามสง่าเฮาชาวไทยทุกตัวหน้าหันมาเว้าให้คล้องกันทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้เพิ่นผ่านประสบการณ์ครูอาจารย์ทั้งหลายไฟทรงก็เห็นพร้อมล้อมดวงใจกันเขาเว้าคือกันให้มันแก่นเป็นแก่นหลักซักยู่สู่ไว้แต่สิ่งดีปัจจุบันเฮานี่มีอันใดที่ควรแก่ตกลงกันให้มันคองเฮ็ดตามฮีตเฮ็ดตามของ ลองศึกษาให้ถูกต้องสมควรแท้จังกะทำผู้ข้าคิดอำลำนำคุณค่าความหมายอันคน ตายมองบ่เห็นแม่นผู้ยังก็เห็นได้ใครควรดูเป็นการบ้านประสานใจ เออ ให้มัน คอง ฝากไว้เด้อพี่น้องชาวไทยเอ่ยผู้สุคน อย่าลืมดื้อ โอ้ยหนอ คนไทย